สวัสดีครับ นี้เรามาดู TZR ใส่ ชุดสี VR นะครับ คันนี้ติดจองแล้วนะครับ ยังไม่ทันลงรายละเอียดก็ ลูกค้า สั่งปิดเลย ก็จะไปส่งให้วันนี้นะครับที่ศรีสะเกษ นี้เก็บสภาพมาแล้วทั้งคันนะครับ เป็น เอกสารชุดโอนครบ ภาษีเต็มเลยฮะ เต็ม หกสาม ปลายปีเลย สีสวยฮะ เรามาดูข้างบนก่อนเลย เป็น TZR นะ แต่ว่ามาใส่ไมค์ VR ประกับสวิตช์แต่งฮะ ใช้ได้หมดเลย มือคลัตช์ ตัวปรับคลัตช์ ปั๊มบน ร้อยสิบ นะฮะ ประกับ TZM ออฟรัน มีปรับเนี่ยสาย คันเร่งของ TZM มีกดดูน้ำมันฮะ แต่ว่าสวิตช์มันซ่อนอยู่ข้างใน ใช้ได้ทุกระบบเลย เลี้ยวติดนะ เก็บงานมาสวยครับ ชุดหน้า ของโซนิก น่าจะของโซนิกฮะ ปั๊ม ร้อยสิบ จานก็น่าจะเป็นของ แอล เอส ฮะ จะดูใหญ่นิดนึง ก็มีหม้อน้ำ มีเนียม ใส่อกด้วยนะฮะ สวยเลย เครื่องนิ่มๆเลยฮะ คาบู TZR มีกองครบ งานสีสวยฮะ ล้อคอมนะฮะ สิบเจ็ด สิบแปด ดุมหลังดำแดดฮะ มีมือลิง แล้วก็ขาดึงมือลิง สวยฮะ พักเท้าเดิม ตูดเป็ดนะฮะ เบาะสวยฮะ ข้างในอยู่ครบหมดเลย โซ่สเตอร์ใหม่ฮะ เดี๋ยวเราจะไปส่งให้ลูกค้ากันวันนี้นะฮะ มาฟังเสียงสักนิดนึง แต่ดังเลยฮะ เดี๋ยวเปิดก๊อกน้ำมันก่อน ดับ ทำไมฮะ ไฟใช้ได้หมดเลยฮะ มองเห็นหรือเปล่า <laughs> ก็ประมาณนี้ฮะ รถค่อนข้างสวยครับ อะไหล่แต่งก็ค่อนข้างเยอะ ภาษีเต็มด้วยนะฮะ ครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ